ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นมีลุคการแต่งหน้าง่ายๆ ใสๆ ชมพูระเรื่อ everyday look มาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าของที่ใช้ในคลิปเนี่ยจะเป็นของสินค้าพรีเมียมที่มีคุณภาพดีแต่ราคาเป็นกันเองนะคะ ก็คือ Premium Quality at Friendly Price ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกทาครีมทั่วใบหน้าและลำคอตามปกติค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นจะทา primer ของ Catrice Primer and Fine นะคะ สองร้อยสิบ บาทเอง ต่อมาก็ทารองพื้นนะคะ รองพื้นที่นุ่นเลือกใช้เป็นของ Catrice Matte Mousse Makeup นะคะ เบอร์ที่นุ่นใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สองศูนย์ นะ จริงๆเขามีเฉดสีให้เลือกถึง สี่ เฉดเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะสวอตให้ดูใน Facebook นะคะ ก็ตามไปดูกันได้นะ เนื้อมูสมันจะเป็นเนื้อกึ่งครีมครีมมูสมูสนะคะ ทาง่ายมากๆนะคะ ก็คือทาลงไปเนี่ย มันจะค่อนข้างปิดริ้วรอย แล้วก็รูขุมขนได้ดีนะคะ แต่ว่าดูบางเบาดูแบบไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะทาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ฝั่งหนึ่งนะ ว่าหน้าสดกับการทา Matte Mousse เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยแค่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ แล้วก็คุณภาพสมกับราคามากนะคะ
Cause every time my boyfriend and I break up, my world is crushed and I'm all alone. The love bug crawls right back up and bites me, and I'm back.
ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้ Matte Mousse Makeup เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ในการไฮไลท์ใบหน้านะคะ เราสามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างนะ สำหรับคนที่มีผิวสีกลางๆแบบนุ่น จากนั้นนะคะ นุ่นจะใช้ Catrice Matte Mousse Makeup เบอร์ ศูนย์สามศูนย์ นะคะ แทนการ shading นะ วิธีการทาเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับตัว Matte Mousse นะ ก็ทาเหมือนทาครีมปกติเนี่ยแหละนะคะ ง่ายมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็จะใช้ Catrice All Matte Plus Shine Control Powder นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่งห้า หรือว่า Natural Beige นะคะ ปัดทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะ ในส่วนของ blush on นะคะ นุ่นจะใช้ Catrice Illuminating Blush นะคะ เบอร์ ศูนย์สองศูนย์ นะ ปัดทั่วพวงแก้มทั้งสองข้างนะคะ มันก็จะได้เฉดสีชมพูระเรื่อระเรื่อ บวก shimmer นิดนึงนะคะ ดูสุขภาพดีค่ะ มาถึงคิ้วกันบ้างนะคะ นุ่นจะใช้ Catrice Eyebrow Stylist นะ เขียนทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขียนง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนสันจมูกนะคะ นุ่นจะใช้ Catrice Eyebrow Stylist ตัวเดิมนะ ในการไล่ดั้งนะคะ วิธีการก็คือเขียนเป็นรูปทรงสันจมูกของเรานะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้เนียนสนิทนะคะ วิธีนี้ง่ายกว่าการใช้เป็นผงๆนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เข้มจนเกินไปนะ ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้ตัวเขียนคิ้วตัวเดิมนะ ทาแบบในคลิปเลยค่ะ ก็คือบริเวณปลายปลายตานะคะ ใครที่มีตาสองชั้นก็เขียนแค่ตรงด้านบนนะคะ ไม่ต้องเข้ามาในชั้นตาเรานะ ก็ใช้แทนอายแชโดว์สีน้ำตาลได้ค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้ palette ของ Catrice Absolute Rose นะคะ จะใช้เป็นสีเข้มสุดใน palette นะ ทาทั่วปลายตาทั้งตาบนและตาล่างค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีขาวนะ อันแรกนะคะ ของ palette นะ ทาเปลือกตาที่เหลือนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ แล้วก็จนมาถึงหัวตานิดหนึ่งนะคะ แบบในคลิปเลย เสร็จแล้วนุ่นก็จะใช้สีชมพู shimmer ใน palette นะคะ ทาใต้ตาล่างเพื่อให้ตาดูหวานหวานวิ้งวิ้งนะ มองแล้วไม่เบื่อค่ะ
Oh, baby, say you love me as much as I love you.
เสร็จแล้วเราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะของ Catrice Eyeliner Pen Waterproof นะคะ ทาเปลือกตา ก็คือทาเป็นเส้นตามรูป เอ่อ รูปของตาเราเลยนะคะ ไม่ต้องมีวิงหางขึ้นไป ดัดขนตาเลย หลังจากนั้นก็ปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่นุ่นเลือกใช้คือ Catrice Ultra Black นะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความดำแล้วก็เพิ่ม volume นะคะ แล้วก็ความยาวด้วย ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ สุดท้ายนะคะก็ทาลิปนะ สีที่นุ่นเลือกใช้จะเป็น Ultimate Color นะคะ เบอร์ สามเจ็ดศูนย์ In a Rose Garden นะคะ ของ Catrice เหมือนเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสร็จแล้วสำหรับลุคสาวสุขภาพดี Healthy Everyday Look นะคะ ก็ใครที่สนใจเครื่องสำอาง Catrice นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Loft The Mall Central Boots Robinson Watson นะคะ แล้วก็ Beauty Market หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คาทิชไทยแลนด์ นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นให้ด้านล่าง โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจนะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย